สวัสดีค่ะ Sirara tarot มาแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอมีหัวข้อน่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นหัวข้อที่ถามพี่ไพ่ไว้ให้แล้วนะคะว่า คุณสอนบทเรียนความรักเรื่องอะไรให้กับเขาบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปฟังนั้น เดี๋ยวแม่หมอจะขอจับพลังงานเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วใช่ตรงกับเรื่องราวชีวิตหรือความรู้สึกของคุณน่ะ คุณสามารถฟังคลิปนี้ต่อได้จนจบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วยังรู้สึกว่ามัน ยังก้ำกึ่งยังไม่ใช่อ่ะแม่หมอ ก็เลื่อนผ่านคลิปไปก่อนได้นะคะ หรือว่าจะเซฟแล้วเก็บไว้ฟังทีหลังก็ได้ค่ะ หรือจะฟังต่อก็ได้นะ ถ้าเพียงแต่ว่าอยากฟังอ่ะแม่หมอ ก็ฟังได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวขอสามใบจากพี่ไพ่ก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะ มีเด็กถือดาบนะคะ อัศวินถือถ้วยค่ะ และสามถ้วยนะคะ อือหือ อืม มันมีพลังงานก้ำกึ่งของที่ว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คุณรักเขานะคะ มีจิตใจที่ดี รักเขาอย่างบริสุทธิ์ใจ มีแต่สิ่งดีๆอยากที่จะมอบให้เขานะคะ แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่อะไรที่มันดูจริงจังจับต้องได้ด้วย แต่ตัวเขาเองเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยอยากรับความรัก ความปรารถนาดีของคุณสักเท่าไหร่เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบยื่นให้เขากี่ครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนเขาไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่เลยนะ เนี่ยเห็นไหมคะ มีสามถ้วยนะคะ แต่ดูอีกคนนึงเนี่ย เขาไม่ยอมยกถ้วยขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองนะ แสดงว่าเหมือนกับว่าเขายังไม่ค่อยดูที่จะยอมรับหรือว่ารับรัก รับความปรารถนาดีของคุณสักเท่าไหร่ ไม่ได้มีความยินดีหรือว่าชื่นชมกับความรักที่คุณมอบให้เขานะคะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วตรงใช่นะคะ มา เดี๋ยวเรามาเข้าหัวข้อได้เลยค่ะ อืม ที่แม่หมอถามพี่ไพ่ให้นะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะว่าคุณได้สอนบทเรียนความรักเรื่องอะไรให้กับเขาบ้างนะคะ จากหน้าไพ่นี่เลยเนี่ยที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ มีห้าเหรียญ Justice นะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็มีสี่ไม้เท้า เด็กถือถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าคุณคนนี้ของคุณที่คุณถามถึงเนี่ย เขาค่อนข้างคิดในเรื่องของความมั่นคง เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องเกี่ยวกับฐานะความมั่นคงในชีวิตสูงมากๆ เป็นคนที่เวลาที่เขาทำอะไรก็ตามแต่ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะนึกถึงเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของตัวเองค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่คำนึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองซะทีเดียวนะคะ เพราะเขาก็ยังมีไพ่ในมุมน่ารักน่ารักอยู่นะ ก็คืออัศวินถือถ้วย แล้วก็เด็กถือถ้วย นั่นก็คือเขายังมี ช่วงที่เขามีคำพูดน่ารัก มีความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าเขาน่าเอ็นดูอยู่ แต่มันไม่ได้ไปถึงขั้นคิงถือถ้วย เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าคนคนนี้ไม่ได้มีความโรแมนติกกับคุณมากนัก มีอยู่บ้าง แต่ไม่มาก ไม่ถึงกับว่าทำให้คุณ เอ่อ ใจฟูขนาดนั้น เพราะว่าบางทีเนี่ย พอเขามีโหมดหวานๆแล้วเขาก็ลดลงแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นอัศวินแล้วเขาก็ลดลงมาเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ แล้วเขาเนี่ยมีเสียงเครื่องบินบินมา <laughs> อาจจะได้เสียงเครื่องบินรบกวนสักนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะ อ่ะ ต่อค่ะ อืม แล้วตอนนี้เนี่ยที่เขาได้บทเรียนจากคุณเนี่ย แม่หมอมองว่าเขาอาจจะทุ่มเทพลังงาน ทุ่มเทเวลาไปในเรื่องของการงานของเขา มุ่งหน้าเก็บเงินมุ่งหน้าหูเนี่ย เก็บออมประหยัดมัธยัสถ์เก็บสะสมให้มันเต็ม แล้วคนเราเนี่ยค่ะ กว่าที่จะสะสมอดออมได้ขนาดนี้เนี่ย บางทีมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาอาจจะทิ้งให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ว่าคุณจะเข้าใจดีค่ะว่าคนเรามันก็จำเป็นต้องใช้เงินนะเนาะ เพราะอะไรๆในสมัยนี้มันก็ต้องใช้เงินกันทั้งนั้น แค่แบบว่าลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ย อยากหิว อยากกินอะไรเนี่ย อยากจะสั่งอะไรมาก็ต้องมีเงินแล้วใช่ไหม คนเรามันก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินความมั่นคง อันนี้คุณก็เข้าใจดี แต่เพราะว่าเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานหาเงินมาก เรียกว่าเป็นคนที่หมกมุ่นในเรื่องของการหาเงินมากจริงๆนะ จนมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยว แล้วก็ถูกทอดทิ้งอยู่บ่อยๆนะคะ ไพ่ห้าเหรียญเลยเนี่ย เป็นไพ่หลักๆเลยนะคะว่าคุณรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว ได้แต่นั่งมองคู่รัก ได้แต่มองคนอื่นที่เขามีความสุขกันนะคะ ตอนเนี้ยและคุณได้สอนเขาแล้วนะว่า ไอ้การที่เขามุ่งหน้าทำงานหาเงินเก็บเงินอะไรเนี่ย มันอาจจะเป็นการที่ว่าเขาทิ้งคนสำคัญไว้เบื้องหลังนะคะ ทิ้งให้รู้สึกโดดเดี่ยวบ่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยเขาได้รับความรู้สึกว่าตัวเขาเองได้รับการทอดทิ้งจากคุณบ้างแล้ว เพราะว่าคุณน่ะอยู่โดดเดี่ยวจนชิน อยู่คนเดียวจนมันชิน สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ไม่เห็นจำเป็นว่าจะต้องมีเขาสักเท่าไหร่ คุณก็สามารถอยู่คนเดียวได้ ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาต้องเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ และเขาก็รู้สึกว่า เวลาที่เขากลับเข้ามาหาหรือว่าพูดคุยกับคุณอะไรเนี่ย คุณไม่ค่อยที่จะมีโหมดในเรื่องของความหวาน อ่อนโยน หรือว่า ละมุนละไมกับเขาสักเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เขารู้สึกขาดแคลนค่อนข้างมากนะคะ แล้วเขาก็เข้าใจดีแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาเอาแต่ทำงานเก็บเงินละเลยคุณเนี่ย ตอนนี้เขาเข้าใจความรู้สึกนั้นแล้วนะ ว่าการรู้สึกถูกทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวมันเป็นยังไง มันหนาวเหน็บแค่ไหน มันรู้สึกต้องการใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆ ในวันที่เหงาและโดดเดี่ยวเนี่ย ไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันรู้สึกยังไง ตอนนี้เนี่ยเขาอยากได้ความรักความปรารถนาดี ความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมอบให้นะคะ ไอ้ความมั่นคงเหล่านั้นที่คุณเคยมีให้กับเขาเนี่ย อย่างเช่นว่าเคยไปเที่ยวไปปิกนิกไปคาเฟ่ไปอิงแอบแนบชิดกันเนี่ย มันไม่ค่อยมีแล้ว มันดูจืดจางแล้วก็จางหายไป เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเอาแต่หมกมุ่นเรื่องของตัวเองนะ อืม ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเขารู้สำนึกแล้วล่ะค่ะว่า ไอ้ความรู้สึกโดดเดี่ยวเหงาและต้องการ คำพูดคำปลอบใจดีๆ คนที่อยู่เคียงข้างน่ะ มันรู้สึกยังไงนะ ตอนนี้เขารู้แล้วล่ะค่ะว่าในตอนนั้นน่ะที่คุณได้ตัดสินเขาว่า เขาน่ะตั้งใจทำงานหาเงินมากจนเกินไป มันส่งผลต่อคนรอบข้างยังไง อืม ตอนนี้เขาเข้าใจดีแล้วนะคะว่าไอ้ความรู้สึกนี้ที่คุณเคยรู้สึกเมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นยังไง เขาเข้าใจดีและเขาเข้าใจแบบลึกซึ้งด้วย เพราะว่าตอนนี้เขาโดนกลับบ้างแล้ว นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นี่เป็นคำทำนายจากพี่ไพ่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ เขียนคอมเมนต์ให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ และถ้าสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอ แม่หมอก็รับดูดวงส่วนตัวด้วยเช่นกันนะคะ แอดไลน์แอดหน้าโปรไฟล์มาได้นะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ